สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับเดวิดอัศวนนท์ในรายการ Acting Show และวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือคุณส้วม สุขพัฒน์ โล่วัชรินทร์
ครับผมอืม
โอ้โห กว่าจะจำชื่อได้ อย่าลืมนะครับว่าแต่ละครั้งในรายการของเรานั้น แขกรับเชิญพิเศษของเรานี่จะมีชื่อที่ผมจำค่อนข้างจะยากนะครับ บางทีผมจำไม่ได้ถ้าเขาพูดชื่อของเขาเองอะ
ครับแต่
คำถามแรกอ่ะแต่อะไรครับแต่อะไร
แต่นี้เออผมคุณภูมิใจนะครับ พี่เดฟจำได้
ที่จำได้ใช่ป่ะ
ทั้งชื่อจริงนามสกุลเป๊ะเลยครับอืม
ส้วมนี่แหละจำง่ายที่สุดละ
ครับ
เราก็สู่คำถามแรกเลยไหม
<laughs> ครับผมได้ครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมมานะ โป๊ะอ่าเป๊ะอืมแล้วก็ปุ้ง
อืม อืม อืมอืม
เยี่ยมโอเค
นี่เป็นท่าประจำของรายการใช่ไหมครับ
นี่เป็นท่าประจำของรายการคือมันมาเองอ่ะ
ครับอืม
แล้วมันก็อยู่ยาวเลย
โอเคครับ
เออตอนแรกไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแต่คือพอมันมาปุ๊บมันก็สิงสถิตอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> สิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
สิงอยู่แถวนี้แหละครับ
โอเคครับ
มันสิงอยู่แถวนี้แหละครับส้วมครับ
โอ้ยเดี๋ยวครับ เริ่มกลัวแล้วฮะ
<laughs> คำถามแรกนะครับคำถามแรกอย่างที่ผมถามทุกท่านเลยนะครับ
อ่า ครับ
ผลงานแรกที่เราได้เงินกับมือผลงานทางด้านมืออาชีพ ที่ไม่นับอยู่ในตอกซอยแล้วก็
เอ่อตอกซอยนี่ไม่เคยได้เงินนะครับ เรื่องแรกน่าจะเป็นละครเรื่องรักหรรษาคาราโอเกะครับ
<laughs> กี่ปีมาแล้วครับ
สิบเอ็ดครับ ตอนนั้นผมอยู่ปีสาม
ตอนนั้นอายุสิบสามเองใช่ป่ะ
เอ้ย ตอนนั้นอายุประมาณสิบแปด
สิบแปด
เก้าประมาณเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็สามสิบแล้ว
ตอนนี้สามสิบปีแล้ว
อ๋อโอเคหน้ายังดูเด็กอยู่เลยเนาะ
ครับผมอืม
อืมหน้าเหมือนประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรเงี้ยจริงๆจริงๆอืม
โอ้ยขอบคุณมากครับอืม ชอบพี่เดฟมากครับตรงนี้
ได้เดี๋ยวเรามีตอกซอยอยู่ข้างหลังอ่านะ
เดี๋ยวครับไม่ชอบทางนั้น <laughs> ครับก็เรื่องรักหรรษาคาราโอเกะเล่นเป็นดุกฟู
อืม
บทก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นคู่รักของร้านหมูกระทะ
อือฮึ
ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็รักๆกันหวานๆจนคนเลี่ยนแค่นั้นเอง
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผมไปกำกับละครคณะ เอ่อละครคณะที่นิเทศจุฬาครับเป็นผู้กำกับเสร็จปุ๊บผมต้องออกจากละครเรื่องนี้กลางคันเพราะตอนแรกละครเรื่องนี้เขาดิวไว้สามสิบหกตอนแต่ปรากฏว่าละครมันเหมือนยืดออกไปเป็นหกสิบตอนผมก็เลยต้องออก
อืม อืม
จากละครเรื่องนี้กลางคัน
เพราะ
เพราะเพราะว่าผมต้องไปโฟกัสกับคือเป็นผู้กำกับมันคือ
เข้าใจละ
หนักมากครับต้องเรียนด้วยเป็นผู้กำกับด้วย
อืม อืม
ของละครเวทีคณะนะครับเรื่องเทพนิยาม หลังจากนั้นน่ะก็ทำให้ผมมาเบรกงาน แบบงานแสดงวงการบันเทิงที่ที่ที่ทำแล้วได้เงินเนี่ยครับ
อืม อืม
พอเรียนจบมาแล้วก็ทำเป็นเบื้องหลังก็จะทำทุกอย่างเลยครับเป็นแบบผู้ช่วยแคสติ้งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อืม อืม
แล้วก็ ไปเรียนต่อไปเรียนต่อ ปริญญาโทครับหนึ่งปีที่อังกฤษเกี่ยวกับละครเวที
อืมอืม
และกลับมาเนี่ยแหละครับถึงได้กลับมาหวนเข้าสู่วงการการแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมใจรักจริงๆเลยนะฮะ
คือผมว่ามันเป็นใจด้วยแล้วก็ดวงด้วยแต่ผมว่าใจอ่ะนำก่อนเพราะรู้สึก
อืม
เวลาทำเบื้องหลังหรือทำ casting หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะรู้สึกอยู่ตลอดว่าอยากเล่น คือตอนเป็นผู้ช่วย casting อ่ะก็จะได้แบบ
อืม
เป็นแบบเป็นได้เล่นเป็นโฆษณาทั้งที่เป็นผู้เป็นผู้ช่วย
อืม
casting เอง
อืมอืม
พอต่อบทไปต่อบทมาแล้วผู้กำกับบอกให้คนเนี้ย
เหมาะกว่า
คนที่ต่อบทนี่แหละ
ได้งานซะงั้น
ได้งานซะงั้นอะไรเงี้ย
สบายจังเลยเนาะ
แล้วใจเราอะคิดอยู่แบบอยากได้อะอยากได้อยากเล่นอยากเล่นมันคิดอย่างนี้อยู่ตลอดครับแม้กระทั่งตอนที่ไปเรียนที่อังกฤษเป็นเรียนเป็นเอ่อ
อืม
directing เป็นเป็นเรียนเป็น director นะครับแต่ใจเราจะชอบคลาสที่มันแบบ
อ่าอ่า มีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใจรักจริงนะคุณผู้ชมครับเนี่ยนี่คือเป็นตัวอย่างที่ผมจะเอ่ยถึงแล้วก็พูดถึงตลอดเวลาเวลาที่มีแขกรับเชิญเข้ามานะครับว่าพอเขามี
อืม
passion หรือว่าไฟในทรวงที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะนำพาไปสู่ความฝันหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการนะฮะใครก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับคุณมีความฝันคุณมีความรักเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยห้ามยอมแพ้ห้ามปล่อยวางเด็ดขาดครับมันสามารถเกิดขึ้นได้กับคุณอย่างที่มันเกิดขึ้นได้กับส้วม
ครับ
โอเคคำถามต่อไป
อ่า
รู้สึกว่าได้เล่น comedy ค่อนข้างจะบ่อย
ครับ
รู้สึกยังไงกับตรงนั้นบ้างครับ ชอบไม่ชอบ happy ไม่ happy อึดอัดกับมันยังไงข้อดีข้อเสียยังไง
ผมว่ามัน มันมีช่วงที่เบื่อบ้างครับมันมีช่วงที่เบื่อเพราะว่าพอที่เกิดได้เอ่อได้
อือฮึ
comedy แล้วก็ได้บทที่ใกล้ๆเคียงกันแล้วเราประสบการณ์เรายังน้อยเนี่ยเราจะรู้สึกแบบทำไงดีให้ให้รอดพอทำพอเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีให้รอดเนี่ยเราจะเอาของเก่าที่เรารู้สึกมั่นใจอะมาขาย
อือฮึ อืม
แต่ปรากฏว่าพอไปดูผลงานตัวเองแล้วเฮ้ยสองเรื่องบทต่างเอ่อบทใกล้เคียงกันจริงแต่มันคือคนละคนกันทำไมเราเล่นเหมือนกันมันมันรู้สึกแย่กับผลงานเราแล้วรู้สึกว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้ต่อไปเราอยู่วงการไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วทำการบ้านเพิ่มขึ้นเพราะว่าตลกอะมีหลายแบบ
อืม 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 อืม
ผมรู้สึกว่า
อืม
คนเราอะขำไม่เหมือนกันอันนี้วัดจากตัวเองเลย
อืม
simple มากๆเลยเราตลก เอ่อซีรีส์เรื่องนี้มากแต่เพื่อนเราบอกไม่เห็นตลกเลย
อืม
กับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่า ชอบมากตลกตีหัวมันเป็นอะไรที่โจ๊ะมากมันเป็นอะไรที่บ้านมากแล้วมันแบบมันขำจริงๆไม่เห็น
อืม
get กับมุกตลกฝรั่งเลยตลกอะไรกันวะ
อืมโป๊ะชึงอะนะกระโป๊ะชึ
เลยรู้สึกว่าต่อมตลกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่
งอืม
ที่มีเสน่ห์และก็ไม่ได้ง่าย
อืม
แล้วก็การที่ที่ที่เราจะได้ลองเล่นตลกหลายๆแบบอ่ะก็คือเปลี่ยนทีมทำงานไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เป็นผลกำไรสำหรับเราใน
อืม อืมอืม
ในฐานะนักแสดงเพราะว่าผมเคยเล่นกับเอ่อตลกแบบที่ดูเป็นสถานการณ์ดูค่อนข้างแบบเอ่อเขียนบทมาทางแบบเอ่อตะวันตกหน่อยเอ่อฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับกับตลกที่
อ่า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 
ตีหัวแล้วเจ๊ ก็ก็ก็เคยลองมาทำแล้วซึ่งตอนแรกรู้สึกแบบเฮ้ยเฮ้ยเราจะใช่เหรอตอนตอนหลังๆไปรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำสุดอะ
ประมาณนี้อืม อืม
โหมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของมันแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งแบบได้บท
อืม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 
comedy ที่มันมีมิติแบบเป็นดราม่าด้วยบ้างอะไรเงี้ย
อืม
มันจะรู้สึกสนุกเข้าไปอีกว่าเฮ้ยเพราะคนเราชีวิตเราคนหนึ่งอะเกิดมามันมีแบบ มิติรอบด้าน
ด้วยความด้วยความเป็นคนน่ะด้วยความเป็นคนเป็นมนุษย์น่ะมันมีหลายหลายซ้ายหรือว่าหลายด้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับอืม ครับ
<coughs> เวลาที่เราเล่นบทพอเล่นเป็น comedy มันไม่ใช่ว่าต้องเล่นเป็น comedy อย่างเดียวตลกอย่างเดียวแล้วคือแนวเดียวมิติเดียวมันมีหลายมิติอย่างที่ส้วมได้พูดพอมันมีดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เพิ่มความท้าทายแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานแล้วก็มาทำให้มันกลมมากขึ้นอย่างเช่นตัวผมเองยกตัวอย่างนะฮะตัวผมเองเนี่ย
อืม ใช่ครับ ครับครับอืม
เออพอเราคนเนี่ยที่เขา สัมผัสผลงานแรกของเราที่มันแบบ คนได้เห็นน่ะมันก็คือเล่นเป็นตัวร้ายหรือว่าเล่นเป็นตัวจิตจิตคนที่จะเอ่ออยากจะจ้างให้เรามาเล่นต่อหลังจากนั้นก็คือจะนึกง่ายๆว่าเออถ้าว่าจิตจิตหนักๆเนี่ยต้องเป็นเดวิดสาวนนท์มาซึ่งโอเค
ฮะ อืม
บทแต่ละบทเนี่ยถึงแม้เป็นตัวร้ายแต่ว่าเราจะเล่นยังไงให้มันเป็นตัวร้ายที่มันไม่เหมือนกัน
อืมครับ
แล้วเวลาที่เราถ้าว่า เอ อาร์ อะไรก็คือมันต้องกลับไปยืม character เดิมยืมตัวละครเดิมมามาเล่นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไม่มีความท้าทายกับตัวเองแล้วก็อย่างที่พูดอย่างที่ส้วมพูดไงสายอาชีพของเรามันเจอความตันมันก็จบ
เดิม ฮะ ฮะ อืม
แต่ว่ามันเล่นยังไงให้มันโอเคเป็นตัวร้ายแต่ร้ายยังไงอะนึกออกป่ะให้มันมีหลายแบบหลายนะใช่มันก็มีหลายแบบมันมีร้ายแบบ
เพราะว่าร้ายก็มีหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อ่า
บ้าคลั่งร้ายแบบตะคอกร้ายแบบนิ่งๆร้ายแบบนุ่มนวลร้ายแบบด้วยสายตาอย่างเดียวมันมีหลายอย่างเราจะเล่นยังไง <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สร้างความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันสร้างประสบการณ์ให้เรามันสร้างความท้าทายให้เราแล้วทุกครั้งที่เราสามารถเอาชนะมันได้เราฝ่าฟันมันมาได้เนี่ยมันคือการเจริญเติบโตของคนที่เป็นนักแสดง
มันฟินมากครับจากที่แบบเล่นดราม่าแล้วไม่รู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วพอมันทำได้นี่มันแบบ
มันฟินมาก
ชอบดราม่ามากกว่า comedy เหมือนกันอีกอะไรอย่างเงี้ยใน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 บางอารมณ์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่นบ่อยๆมันก็คงอยากกลับไปเล่น
อืม
comedy อีกอะไรเงี้ย
ชอบการแสดงใช่ไหม
ชอบ
เรามาถึงช่วงต่อไปแล้วครับ
หุย
ช่วงของบทบาทสมมุติในช่วงต่อไปงั้นผมกับส้วมมีอะไรจะมานำเสนอต้องติดตามครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นรีซูเม่นะครับอันนี้ปริ้นมาเผื่อด้วยส่งออนไลน์มาแล้ว ชื่อสุขพัฒน์ครับโลวัชรินทร์ครับชื่อเล่นชื่อส้วมนะครับ แล้วก็จบมาจากธรรมศาสตร์ครับ
อืมจะทุกอย่างจะมาถึงตอนบ่ายสาม ไม้พร้อมแล้วกันโอเค เรียนอะไรมานะ
เรียนเอ่อศิลปศาสตร์เอกอังกฤษครับแล้วก็โทเรียนวารสารสิ่งพิมพ์มาครับ
อ่า
ครับ
อืมอืมทำไมอยากมาทำงานที่เนี่ย
แล้วก็ คือ ผมรู้สึกว่าเอานี้เท่าที่ วิเคราะห์ตัวเองนะครับคือผมรู้สึกว่าผมอะมีความสามารถเรื่องการ manage ครับ จริงๆตอนนี้อาจจะดูตื่นเต้นจริงๆผมว่าผมว่าผมว่า manage ได้ดีแล้วก็ผมว่า skill ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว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 
เขียนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
สงสัยคงไม่ได้ตั้งใจฟังคำถามถามว่าทำไมถึงมาที่นี่
ทำไมถึงเลือกที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ตอบความจริงได้เลยใช่ไหมครับผมอะ search จากออนไลน์ครับ แล้วมันก็ขึ้นมาสองอัน อันแรกอะตัดไปเลยคือคือเขาบอกว่าเป็นพนักงานขายอาหารเสริมแบบลูกโซ่ซึ่งผมอะรู้สึกผมไม่อิน
แสดงว่าคุณไม่รู้เรื่องของแฟชั่นเลยใช่ไหม แล้วก่อนจะมาที่นี่ก็คือไม่รู้ว่าผมเป็นใครใช่ปะ
ผมไม่ทราบแต่พี่หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเหมือนเล่นละครมาก่อนวะ
ไม่แล้วดูเหมือนกับการแต่งตัวเหมือนกับว่าคุณไม่มีเซนส์เรื่องของแฟชั่นเลยถูกปะ
แต่
อ่าอ่าไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ต้องตอบไม่ใช่คำถาม
ผมว่าเรื่องแฟชั่นมัน ครับ
รางวัลประกวดบทความนิตยสารบ้านและสวน
ครับอืมแล้วก็ระดับมหาลัยนะครับผมยังเคยได้รางวัลเอ่อบทความของนิตยสารสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยครับ
พอแล้ว
แล้วก็ ครับแล้วก็ก็จะมีรางวัลของเอ่อเรื่องสั้นออนไลน์ครับ
ไม่ได้ยินเหรอครับพอแล้ว
ก็ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ พี่ครับ งงครับ อะไรอะครับ คือ อันนี้ผมไม่ได้ก้าวร้าวนะครับ คือผมรู้สึกว่า เป็นเลขามันต้องรู้เรื่องแฟชั่นขนาดนั้นเลยเหรอครับแล้วผมก็เพิ่งจบมาผมว่าผมเรียนรู้ได้ ผมอ่านอะไรผมก็พยายามศึกษาหาความรู้เข้าตัวตลอดนะครับแล้วผมก็เป็นคนตั้งใจทำงานมาก ผมรู้ครับว่า ผมรู้ครับว่าพี่อ่ะอาจจะไม่เชื่อผมแต่ว่า แต่ว่าผมว่า พี่ก็ตัดสินผมจากสิ่งที่พี่เห็นหรือเปล่าครับ หรือถ้าเมื่อกี้ผมทำอะไรผิดไปพี่เตือนผมได้นะครับพี่ครับ พี่ครับ ก็ แล้วแต่พี่แล้วกันครับพี่สะดวกใจทำอะไรพี่เอาเอาที่พี่สบายใจเลยแล้วกันครับ ไปก่อนนะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นคือช่วงที่เราจะมา discuss มาพูดคุยกันว่าเมื่อกี้ทำไมเราถึงได้เลือกเล่นในวิธีการเล่นแบบนั้น เชิญก่อนท่านผู้มีเกียรติ
ครับ บอกก่อนเลยอย่างแรกชอบเพราะรู้สึกว่าหู เรามีโอกาสแบบ <laughs> ได้ลอง choice ของเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะเวลาไปถ่ายงานจริงๆเวลามันน้อยเวลามันจำกัดคือโอกาสที่จะได้มาทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอ๊ะซุ่มลองเล่น way นี้สิลองเล่นอีก way นึงสิมันมีแต่ว่ามันมันน้อย
อืม อืม อืมอืม
อันเนี้ยมันได้เต็มที่ทั้งซีนเลย
อืม
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
เราเล่นไปทั้งหมด สามถึงสี่ เทคที่เราเล่นกัน
แรกๆผมรู้สึกว่าผมมาเล่นคล้ายเดิมเพราะมันจะ trap กับ
อืมอืม
คือรู้สึกว่าเรายึดกับบทแล้วก็รู้สึกว่า
อืมอืม
perception ของเราเด็กที่มาสมัครงานเป็นเด็กไทย
อืม
ต้องแบบ
perception คือความเข้าใจ
คือคือคือความเข้าใจคือความที่
อ่า อืม การแปลบทอ่าอืม
เป็นภาพเป็นภาพจำอย่างนั้น ก็เจอผู้ใหญ่อนอบน้อม
อืม
เรามาสมัครงานเราก็ต้องพยายามให้เขาประทับใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเวที่
อืม
แบบใกล้ๆกันอยู่ในเกือบเกือบทุกๆเทคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม
เอ่อตอนที่เราดูเพราะมันจะมีก็คืออย่างอย่างที่มันเกิดขึ้นนะในในทุกๆเหตุการณ์เวลาเราถ่ายทำคุณผู้ชมคือแต่ละเทคที่เราเล่นเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะแน่นขึ้นมันจะคมขึ้น
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็มันจะมีแบบหลายๆช่วงอ่ะที่ส้วมจะเล่นแบบ เอ่อยื้อๆไว้หรือไม่ก็ไม่ยื้อเลยอ่าหรือไม่ก็อาจจะมีเขินๆแต่ว่าอาจจะเขินน้อยลงอะไรอย่างนี้
หน่วงฮะ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงสุดท้ายที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นตอนจบของเรื่องคือตัวตัวผมเองมีความรู้สึกว่าผมต้องเล่นในแนวที่ว่าขรึมๆเพราะว่าเขามาคือในตัวละครมันเป็นบทที่ค่อนข้างจะดุอ่าแล้วก็ไม่ค่อยสนใจแล้วค่อนข้างดูถูกแล้วก็เลยเล่นเนี่ยแนวนั้นอะเนิบๆนิ่งๆแล้วก็
ฮะ ครับ
ข่มด้วยสายตาเออแล้วก็จะมีรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเขาจะตัดต่อยังไงแต่ว่ามันจะมีช่วง take take สุดท้ายที่เราเล่นกันที่ว่าเรารำคาญแล้วจะกลับมาพูดคุยอีกแล้วก็เลยเอาเปิดมือถือนี่มาเล่น
อ๋อครับ
ก็เลยเออหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็ดูคลิปคนสู้กันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันส่งผลให้
ซึ่ง มันมันมันรู้สึกว่ามันหยาบคายสำหรับผมมากเพราะผมอะมาเพื่อที่จะบอกว่าผมทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้แล้วผมอะเหมือนพูดด้วยด้วยอารมณ์ว่าเฮ้ยเรา
อ่า อืม
เจตนาดีจริงๆพี่จะไม่แนะนำผมเหรอแล้วพี่กลับเปิดมือถือใส่หน้าผมซึ่งเป็นเพลงเหมือนเพลงผับแถวเกษตรนวมินทร์อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม อืม อืม มันเป็นมันเป็นคลิปคนสู้กัน
ใช่ผมก็โกรธมากแล้วอันนั้นเป็นเทคเดียวเลยที่ผมมาเคลี้ยงเคลี้ยงเรซูเม่ใส่พี่เลยเพราะรู้สึกว่า
<laughs> อ่า
อันเนี้ยไม่ได้เตรียมมาก่อนด้วยเพราะพี่เดฟพี่เดฟก็ไม่ได้บอกผมว่าจะกวนประสาทผมแบบนี้
ใช่ ถูก ใช่จะหยิบโทรศัพท์มาอ่ามันเกิด improvisation เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมในช่วงการแสดงที่เราอยู่ดีๆคิดจะทำอะไรขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมาตรงนั้นเลยแล้วสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเวลาที่เราคิดทำอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
กิริยาท่าทางของเราเนี่ยพฤติกรรมของเรามันจะส่งผลให้กับ ให้กับละครตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไง แล้วเขาจะมีพฤติกรรมตอบโต้กลับมายังไงเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับการแสดง
เพราะถ้าเกิดว่าผมอ่ะคิดว่าเล่นเหมือนกันทุกเทค และต่อให้พี่เดฟทำอย่างเงี้ยผมก็จะเล่นเหมือนเดิม มันก็จะเหมือนว่าพี่เดฟส่งมาแบบ เยอะมากแล้วผมก็อ๋อครับ
อ่า
ก็เล่นเหมือนเดิม
อ่าถูก
มันก็จะ
ฉากมันก็จะตายแต่ถ้าเราส่งมาแบบนี้แล้วมีปฏิกิริยาโต้ตอบ
ตาย
มีอารมณ์ใส่ปึ้งทิ้งเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องซะหน่อย
อ่ามันก็เลยสนุกสนานมากขึ้นนี่นะครับคือเสน่ห์อีกอย่างนึงนะครับของการแสดงนะครับ
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วครับคุณผู้ชมพบกับผมเดวิด สวรรณได้ใหม่ในรายการ Acting Show ครั้งต่อไป ขอบคุณมากนะครับส้วมที่มาร่วมแจมกับเราครับคุณผู้ชมครับโชคดีนะครับขอให้มีความสุขแล้วเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดิมเดิม
Cheers.